โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะกับช่อง Xanooker ฮะก็วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว DX Volcano Vistamp ซึ่งนี้ก็จะเป็น Vistamp สำหรับใช้ในการ Power Up ของ Mask Rider Revice ที่เอาไว้ใช้เล่นคู่กับร่างของ Barid Rex Vistamp นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับ Vistamp ชิ้นนี้นะฮะก็จะมีโทนสีเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีเหลืองและตรงกลาง Vistamp เนี่ยก็จะมีรูปของเปลวไฟอยู่ด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับตัว Vistamp นี้นะฮะมันจะมีลูกเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างไปลองดูกันได้เลยฮะอันดับแรกนะฮะตรงปุ่มที่เหมือนกับเตาแก๊สนี้สามารถหมุนได้สำหรับด้านบนก็จะมีปุ่มที่เอาไว้ใช้พูดชื่อ title Vistamp และการใช้ท่าไม้ตายด้วยนั่นเองตรงด้านข้างนะฮะจะเห็นว่ามีอะไรงอกๆออกมาอยู่นะครับผมซึ่งตรงส่วนที่ยื่นเกินมานี่แหละที่เราจะเอาไว้สำหรับเสียบเข้ากับ Barid Rex Vistamp นั่นเองหากว่าเรากดปุ่มสีส้มนี้ล็อกของ Vistamp ก็จะคลายออกและเราก็จะสามารถดึงเจ้า Vistamp ชิ้นนี้ออกมาจากตัว Barid Rex ได้นั่นเองนะฮะด้านหลังนะครับผมก็จะมีที่ใส่ถ่านและก็ที่กั้นถ่านอยู่นั่นเองสำหรับ Vistamp ชิ้นนี้นะฮะก็จะใช้ถ่านกระดุม LR44 ทั้งหมด3ก้อนก็เรียกได้ว่ามีแสงสีเสียงจัดเต็มแน่นอนฮะตรงด้านล่างของ Vistamp นะฮะก็จะยังคงมีตราสัญลักษณ์สำหรับเอาไว้ไปปั๊มเล่นกับเข็มขัดอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับ Vistamp อุปกรณ์อัปเกรดของ Masked Rider Revice ในชิ้นนี้นั่นเองนะฮะก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก่อนแล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า